หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
บายมาเล่นเกมกับพี่เปล่านี่คือลูกอมรสเย็น
หนูอยากกินพอดีเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ลูกอมรสเย็นลงไปในนี้แล้วพี่มีเหรียญอยู่ให้ไบร์ทหยอดลงไปแล้วถ้าสมมติคีบได้ก็กินเลยโอเค เดี๋ยวพี่จะใส่ลงไปนะโอเคใส่ลงไปแล้วโอเคปิดฝา โอ้ยก่อน
เอ้ย
คีบไม่ได้
น้องไบร์ทจะได้อะไรครับตอนนี้เหลือเวลา40วิ น้องไบร์ทจะได้ลูกอมหวานเย็นหรือเปล่าครับ
อม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับหรือว่าจะได้ไข่ อุ้ยได้อะไรครับอุ้ยยังครับยังไม่หมดเวลาใกล้แล้วครับอีกทีเดียว โอ้โหไม่ได้ครับทุกคนน้องไบร์ทน่าจะพลาดนะครับไม่ได้อะไรนะครับ
โอ้ย
จะหมดเวลาย่างไบร์ท
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยไบร์ทได้อะไรครับเนี่ย
ไปได้ลูกอมเย็น
ไบร์ทได้ลูกอมเหรอไหนไหนไหน
ลูกอมเย็น
อุ้ยทุกคนน้องไบร์ทได้ลูกอม
ลูกอมเย็นที่พี่ใส่ไป
เอ้ยพี่เบส
เย็นมันอยู่กับวันนี้เอ๊
อุ้ย
หนูได้รสนี้
อุ้ยอยากกินพอดีเลยน่าอร่อยมากนี่ไงมันเป็นอันนี้ใช่ไหมพี่เบส
ใช่ครับ
โอ้ไอบัตเตอร์แกะเลยแกะเลย
จำซีค่ะ
นี่น้องไบร์ทได้แล้ว ว้าว พี่เบสครับมันเย็นมากเลยใช่ไหม
ใช่มันเย็นมากเลย
ลองกินดูลอง กิน เฮ้ยเฮ้ยไบร์ทเป็นอะไรลูกฮะเผ็ดไปขายเร็วไปขาย พี่เบส พี่เบสแกล้งน้องเหรอเป็นแบบเผ็ดเหรอครับเป็นแบบเผ็ดหรือแบบเย็น
ใช่ แบบเผ็ดครับ
แบบเผ็ดเหรอ
นี่แบบเย็นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนี่
พี่เบสแล้วในนี้มันมีแบบเย็นหรือเปล่า
มีครับ
แบบเย็นมันอยู่ไหนไหนขอดูหน่อย
นี่อยู่ตรง
อ๋อถ้าเป็นห่อสีแดงคือแบบเผ็ดใช่ไหม
มันคือมันจะซ่อนอยู่ในกาชาครับ
อ๋อทุกคนแบบเย็นจะอยู่ในกาชาปอง
หนูขอลอง
ไอ้กา
น้องบิงลองไหมน้องบิงอยากกินไหม โอเคไปต่อแถวเลยครับน้องบิงไป โหพี่ไบร์ทไม่ไหวเลยครับทุกคน
เขาเรียกว่าลูกอมเสี่ยงดวง
ลูกอมเสี่ยงดวงครับเราจะได้อันไหนอุ้ยได้ไหมอุ้ยยังไม่ถึงพี่เบสจะหมดเวลาแล้ว อุ้ยยัง
มันชอบมาสองอันใดอันหนึ่ง
ใช่ใช่ มันคีบยาก
23 22
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เบสได้สองอันเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวพี่เบสได้ไข่เซอร์ไพรส์มา
เฮ้ยเฮ้ย
ออกแล้วออกแล้วปล่อยปล่อยอุ้ยได้แล้ว
3 4
อันนี้เหรออันนี้เป็นแบบเย็นเหรอพี่เบส
ใช่ครับ
ไหนขอดูหน่อยครับอ๋อนี่ไงเป็นแบบเย็นจริงๆด้วย
รสเชอร์รี่
พ่อหนูขอ ย
บายบายมาเอาอันนี้ลูกบายอันนี้แบบเย็น
แบบเย็นเหรอ
ใช่
ทำไมมันมีเผ็ดด้วยอ่ะ
ไม่เผ็ดอันนี้เป็นแบบเย็นโอเค
อ๋อ
ขอบคุณพี่เบสด้วยแล้วพี่เบสห้ามแกล้งน้องแบบนี้อีกนะห้ามเอาของเผ็ดให้กินอีกนะ
อยากเล่นอีกอ่ะ
โอเคไหม
เออ
อยากเล่นอีกอ่ะ
โอเคครับ
โอเคโอเค
อยู่ที่ว่าคุณจะหยิบอันไหนก็แล้วแต่คุณ
ใช่อ๋ออยู่ที่ดวงใช่ไหมพี่เบสครับแล้วในตู้นี้มีแบบ ตัวหายากไหมตัว limited อะ ของความลับอะ secret อะ
โอ้โห
มันคืออะไร
มันคือ gift card Roblox ครับที่ขูดไปแล้วแต่ว่าอันนี้จะเติมให้ใหม่
ใช่อันนี้คือบัตรเติมเกม Roblox นะครับพ่อแบงค์จะให้พี่เบสเล่นได้1เหรียญพี่เบสครับถ้าเล่นได้จะได้บัตรเติมเกม Roblox ครับถ้าเอาออกมาได้พี่เบสเป็นผู้ชนะ อยากได้ไหมครับอยากได้มากไหมโอเคเริ่มเลยครับ เอาครับเวลาเดินแล้ว ทุกคนเห็นไหมบัตรเติมเกม Roblox สีดำๆอยู่ตรงนั้น
เอ้ย
อุ้ย
มันดีไม่ได้มันไม่นอนอ่ะ
อุ้ยทำไงอ่ะ พี่เบสต้องคีบอันอื่นก่อนหรือเปล่า คีบอันนี้หลบไปก่อน คีบอันนี้หลบไป อุ้ยมันจะนอนแล้วอุ้ยทุกคนพี่เบสกำลังใจจดอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยได้เอ้ยพี่เบสปล่อยทำไม เมื่อกี้มันได้แล้วนะเอาใหม่เอาใหม่ยังมีเวลาอุ้ยอุ้ยได้แล้ว อุ้ยได้ เฮ้ยขยับยังไงอุ้ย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 ทุกคนคนนั้นตกเก้าอี้อุ้ย
อุ้ย มันไอ้นี่ไม่ได้มันเลื่อนไม่ได้อ่ะ
อ้าวมันหมดเวลาไงมันหมดเวลา
ขอใหม่ได้ปะ
ขออีกเหรียญหนึ่งนะเอาไหม
เอา
ให้อีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้คือเหรียญสุดท้ายยอมรับความจริงนะถ้าทำไม่ได้ห้ามร้องไห้นะเริ่มนะครับ เริ่มเลยครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมเขี่ยออกมาได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน พี่เพชรได้ไหนขอดูหน่อยนี่ครับทุกคน บัตรเติมเกม Roblox
อันนี้เติมให้จริงไหมอ่ะ
มูลค่า 300 บาทจริงสิ
ฮะ
ก็เราได้จริงเราก็ต้องเติมจริงๆมา
โอ้ เพราะสาเหตุที่ต้องใช้2 เหรียญครับเพราะว่าแบบเดินตอนแรกมันตั้งอยู่
พี่เบสใช้2เหรียญ ผิดกฎนี่นา ถ้าใช้2เหรียญเหลือ150 บาทได้ไหม
150ก็
โอเคนะ
ได้อยู่
พี่เบสครับคิดว่าได้จริงไหม
ได้จริง
ได้จริงเหรอไหนลองดูซิดูซิได้มี Robux ยัง
อุ้ย400 Robux
ได้ยัง
ได้แล้วฮะ
แล้วพี่เบสจะซื้ออะไรครับ
เดี๋ยวผมจะซื้อแบบแต่งตัวเป็น เดี๋ยวผมก็ต้องหากันนะบางครั้งก็อาจจะเป็นแต่งเป็นอีโวแต่งเป็นเทสดีแต่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่งเป็นเทสดีด้วย นี่
กะว่าจะเหลือ200ไว้เผื่อ
ใช่เก็บไว้เหลือไว้ด้วยนะเหลือไว้
ถ้าหนูก็อยากได้อ่ะหนูชอบแบบเกมกีโรบัก
ถ้าอยากได้ก็ต้องคีบให้ได้ครับเห็นไหมบัตรเติมเกมอยู่ตรงนี้คีบง่ายมากๆน้องบิงหยอดเหรียญเลย
เค
ถ้าสมมติคีบ2ครั้งถ้าสมมติคีบพลาดครั้งหนึ่งมันก็จะหักเหลื
หักเงินไปครึ่งเดียว
อครึ่งหนึ่งถ้าสมมติครั้งที่2ไม่ได้ก็หักเพิ่มอีก
ใช่ ทุกคนครับแต่น้องบิงอาจจะคีบได้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะเบียสดูสิ ดูสิน้องบิงคีบได้เลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยน้องบิงเทพอ่ะ เอ้าไม่ลงเอาใหม่เอาใหม่ถ้าหมดเวลาอาจจะอดนะ เอาแล้วบิงเริ่มตื่นเต้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเอาไงดีจะลงไหมตอนนี้ จะลงไหม โอ้ย ไหนขอดูหน่อยครับ <laughs> บัตรเติมเกม Roblox มูลค่า300 บาทดูเอาไปครับมาเอา iPad มา ดูสิมีกี่ Robux ลองกดดูสิกดตรงไหนมีเลขอะไรมั่ง มีกี่ Robux
4 3 5
435 435 Robux โอ้โห แล้วพี่ไบร์ทล่ะพี่ไบร์ทอยากได้ไหม
ได้ 400
พี่ไบร์ทอยู่ไหนพี่ไบร์ทมาพี่ไบร์ทจะคีบได้ไหมล่ะ คีบได้ไหมล่ะ
ไม่รู้
มาลองคีบเลยนะ เริ่มเลยครับ เอาแล้วน้องไบร์ทจะได้ไหม อุ้ยอุ้ยยังคีบไม่ติดครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยคีบไม่ติดครับ
ตรงนี้มันไม่ได้อ่ะ
อุ้ยทุกคน
มันไม่ได้
น้องไบร์ททำไม่ได้ ไม่เป็นไรยังเหลือเวลาอยู่
รู้ว่ามันจะทำตรงนี้ได้
ยังเหลือเวลาอยู่ อุ้ยทุกคนน้องไบร์ทคีบไม่ได้อะบิง เอาใหม่ครับเอาใหม่ ได้ไหมอุ้ยยังไม่ได้ครับอุ้ยยังหนีบไม่ได้ไม่เป็นไรเวลายังไม่หมด
เกือบได้เลย
เราอย่าเพิ่งท้อใจอุ้ยอุ้ยได้แล้วอุ้ยหลุด เมื่อกี้ได้แล้วครับแต่ว่ามันหลุดมือ ไม่เป็นไรยังเหลือเวลาครับอย่าเพิ่งท้อใจอุ้ย10 9 8 7 6 5อุ้ยได้แล้วเย้ ทุกคนครับเราได้บัตรเติมเกมน้องไบร์ทเก่งมากครับตบมือให้ตัวเองหนะครับ โอเคเดี๋ยวพ่อเติมเกมให้นะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย